ครับพี่น้องผมบ่าวอุดรคนผือครับผมวันนี้ผมจะพาเบิ้งเขาเจ้าปลูกพริกขายนะครับนะครับ พริกอยู่อิสราเอลครับผมพริกแอปเปิ้ลนี่พี่น้องคุณนะ โอ้จำนวนเยอะเลยครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะกินซีไปเบิ้งครับผมนะครับว่ามันยีหวานขนาดไหน อืม โอ้แซ่บกรอบนะหวานเพราะว่า อืมพี่น้อง โอ้อย่างแซ่บเลยครับผมนะครับ ป้าจะปลูกขาย
อีกครับลูกอีกครับลูก
อืม บัวเผ็ดด้วยพี่น้องพริกอ่ะ อืม อืม นับแต่น้อยแต่ลูกอืม พริกแอปเปิลนะครับเนี่ยป้าบแต่ลูกแล้วครับผมนะครับเป็นแถวเลย
มันปลามันแบบยีใช้เอวเลย
มายามพี่น้องครับ พระเจ้าเอาพริกให้ไปกิน
อืม
พูดว่ากับยูทูบเบอร์ตัว
โอ้
มาหากินครับวันหยุด
เบิ่งเลยพี่น้องพริก พริกหยวกเลยครับเนี่ย
เฮ้ยผม
นี่ครับ
หัวหน้ามันกำลังตัดให้ครับ
อืม
พี่ชายพี่ชาย
พี่น้องครับมากับพี่น้องเลยครับเนี่ย มายามพี่น้องเพื่อนหาให้ครับผมพริก
มายาม พี่ยามน้องครับยามอ้ายครับ
นะครับ
เจ้ากับเขา
หัวหน้าเพื่อนก็ใจดีใจดีครับผม เห็นคนไทยมาเพื่อนกับ
นี่ครับคนไทยเฮา
อืม
ออกชื่อได้บ่น่ะ
บ่
ออกชื่อบ่ได้
ปันให้อยู่ให้กินครับผม
ออกชื่อบ่ได้บ่ไทย
นี่ครับโอ้งามพริกไหม
ด้านกล้อง
คุณนะ
การแล้ว
ก็ย้านคือกันในกล้อง
โอ้สวนให้เนาะ
แต่พี่น้องเห็นบ่อยู่ดีสบายครับ
อืม
อยู่นี่
ก็ยังไทยก็ได้ดอก
ปาด
มือนั่งกินเหรอ
คุณนะ โอ้สุดยอดอะไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ
เนาะ
ซื้อมาขาย
ไปก่อน
อืม
เดี๋ยวได้พี่เราตัดแล้วกัน
ขายทีละหากล้อง
โอ้คุณนะ
ทีละหากล้องเบิ้งของมันเต็มอยู่เหรอ
พี่เราตัดแล้วกัน
โอ้งามครับพี่น้องพริก
มันไม่ตัดบ่
โอ้สวรรค์พี่น้องสวรรค์
ตัดบ่ทันเขา
นี่ครับ
นี่ก็เป็นต้น
อืมใครจะเลียนแบบปลูกเดี๋ยวปลูกได้เลยครับผม
มันขายเอง มันเอาไปขายที่ระบีเอง
เนี่ยพี่น้องปาดพุ่นนะ
ผมไปเอง
สวรรค์
เอาไปได้ทีละสามเดือนนึงเนาะรถนี่
อืมขายเองวะครับเนี่ย
ใส่รถตู้ไป
คือบ่ตัดซอยเพิ่น
ปาดพุ่นนะ
เออดึงเอาเลยครับ ผมตัดไปเลย
โอ้เนี่ยครับ เด่นพี่น้องเพิ่นก็นั่นครับ
โอ้ยถุงมือก็บ่มีเนาะ
เพิ่นก็ตัดพริกให้ครับผม
ถุงมือบ่มีเอ้า
นะครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล มันเรียนนำกันเพื่อก็ปั่นของอยู่ของกินให้กินครับพี่น้อง
เชี่ยนบักเกียได้ดิ
เด็ดบักพริกนี่ก็เผ็ดเด้อ
เออผมจะต้องเขียนกันเขียนกับเต็มอยู่เด่นไหม
นะครับ นะครับพี่น้องโอ้
ไปใส่ไก่เชียดิ
โอ้ยอมพี่น้องน้องดกคัก
ไม่ได้เรียปันแท้
เขียนหามากี่
ดกแค่ดกว่า
บัว ได้จีไหม
พี่น้องครับ
อ้น
ด้วยนี่ไหม
โอ้เกียหามาเฮ็ดยากได้
เก็บมากี่เก็บมากี่
แม่นครับ
ติดหน่วยครับไม่กี่
เออผมเก็บไว้กัน
ซุ่มเป็นพ่วงหกหน่วยหกหน่วยนั่น
พี่น้องครับโอ
โอ้เฮ็ด้ยากคัก
ยากนักกันนักย้ำโหลดนี่
พี่น้องครับเราล่อง
เออ
มือขาดเบิด
นัก
โอ้
หน่วยนี่มันคือแหล่ปันแต่ที่เกิดอยู่
ไม่
อย่างงามเลยครับพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวช่วยเขา
อ่าเดี๋ยวดูสวรรค์สวรรค์ เจ้าปลูกไว้ขาย
เห็นว่าเอาไปกินนะบอกคุณว่าเอาไปกินนะ
เจ้าคนจังหวัดหยัง
อืม
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เนี่ยครับพี่น้องโอ้ งามงามหลายหลายพี่น้องงามหลายสวรรค์สวรรค์
ผู้เพิ่นนั่นสอนไว้ชักกิโลกับอยู่
นะครับ คนไทยกับมาเรียนกันเพื่อนกับปันให้อยู่ให้กินที่ละครับผม
นั่นแหละ บุรีรัมย์ได้ส่ง
ไอ้เละ
นะครับพี่น้อง
แล้วกลับตะโดนเลยดิ
ตะดอนตะดอน
โอ้คนไทยเขา
ตะดอน
มีอยู่ใส่เพื่อนกับ
โอ้อยู่ที่สงนะ
มีอย่างอยู่กินเพื่อนกับปันให้กันกินครับผมนะครับ
กลับไปได้สองเดือนตายเลย
การใช้ชีวิตแรงงานไทยในต่างแดน
รถต่ำกัน
ไม่เขียวน้ำ
รถต่ำกันตาย
เอาผู้ได้เก็บนี่แม่ เอาไปยังนี่แม่
นะครับ
มันได้อยู่พาได้อยู่
เนี่ยครับคนไทยเขาก็มาหาอยู่หากิน
โอ้ย
หาอยู่หากินวันหยุด มายามพี่น้องเพื่อนเอาของกินให้พี่น้อง โอ้คุณนะ
จัดเต็มเลยมื้อนี้
มันสิด่าบ่ได้ดอกขายที่นี่นะ
โอ้จัดเตรียมเลยมันเลย
ฮะ
เขาเป็นผู้ปลูกกระดอกผู้เบิ่งกระดอกผู้ปลูกยากระดอกเขาฝากพี่น้องเขามันสิด่าเขาบ่ได้
นะครับ นะครับโอ้
ไม่ บ่ได้ดิ
เอาคันเขาบ่เบิ่งให้มันมัน
หัวหน้าเพิ่นใจดีครับเลยครับ
มันสิได้ขายบ่เอา แม่นบ่ตัวว่า
นะครับ
มันได้เฮ็ดบ่
โอ้
เขาได้ผู้เฮ็ด
สวรรค์พี่น้องสวรรค์นะครับผม
ก็นางแสดงอยู่ผมแสดงฝากพี่น้องตัวขัดไปที่มูมันก็บางหาที่ที่พร้อม
โอ้ นะครับ โอ
ที่เกิด้พร้อมพุ่นแล้วเนาะ
งามครับพี่น้องงามพูดนะครับผม โอ้สวนพี่น้องสวน นี่ครับ
พี่น้องเขาต้องได้กิน
เข้ามานี่เข้ามานี่มาเก็บสถานนี่เห็นบ่นี่ทางนั้นบ่ได้เข้าไปเก็บไปเกียเลย
ดีก็พี่น้องเขานี่
โอ้เนี่ยครับผม
เบิ่งห้อยตีนก็บ่มีห้อยยางทางนั้น
คนไทยเขาแบบ มาเรียนน้ำกันเพื่อนเอาของอยู่ห่างกินให้ครับย่างหลายเลย
เนาะ
นี่ครับพี่น้อง
เขาบ่ได้เอามันของไม่ขายด้วยล่ะ
โอ้ หาอยู่หากิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวหน้าเพิ่นก็เก็บพริกให้ครับผมนะครับ
โอ้ยมันมีโลโก้ลงไว้
พริกหยวกเลยครับเนี่ย
เห็นบ่ว่า
เอา เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ผมดิ
โอ้
เดี๋ยวไว้น่ะแก้วน้อยๆน่ะ
นี่นะครับ
เด้อ
อ้าพูดพี่น้อง
โอ้ผมออกไปเลย
ออกจากนี้บ่ดิ
ไว้ตามเจียว
มัน ก็ไว้ขวดแรกมันก็เอามาอยู่มันก็ไปกินเจนนี่
โอ้ดกแห้งพี่น้องดกแห้ง
ขวดสองมันบ่ให้มาว่ะ
นะครับ
นี่กินแบบกลัวผม
ขวดแรกแก้วมันบ่ให้ว่ะ
ป้าดผมเนี่ยเบิ้งเลยครับผมคุณ
เรียกผมเข้าไปใกล้ๆกัน
โอ้สวนพี่น้องสวน
โอ้ยตะกี้ออกที่ด้านหลังพุ่นแล้วหม่องเก่าแม่
ไม่
ขับ
นะครับ
เอาออกมา
รถไว้
หน้าเพิ่นก็ใจดีดีครับผม
ออกมาลังหนึ่ง
ปั่นให้อยู่ให้กิน นะครับ
เอามันแล้วงานนั่นนะ
โอ้
ไว้ ออกมาเลยให้มันแล้วงานเลยนะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
เอาจะไปเอาขี้ให้ปานนั้น
นะครับผม
นี่คือครับผมครับผมอยู่เด่น
โอ้ ยอดยอดเล่าเล่าเลยมานแล้วมานแล้ววะเนี่ย
บ่ได้เก็บหมากสุกมันบ่
เก็บน้ำ
เก็บหมากยิบอยู่เด่น
เก็บหมากทุกความทุกความเดี๋ยวแต่ผมเก็บแตะหมากทุกเรื่องที่บ้าน
พูดนะ โอ้
โอ้เปิดวี่สิได้มาหาเก็บ
นะครับ หน้าพี่น้องเขากับพี่น้องเขาก็ใจดีนะครับผม
ใกล้เพิ่นเลย
ปั่นให้อยู่ให้กินมีของอยู่ของกินกันเลย
ถึงเวลา ปีกว่าว่าสิลูกพี่ต่อให้
นะครับ
เบิดพอดีว่ะ
เจ้าจักปีแล้ว
พอดี
อิหยังพอดี
เบิดพอดี
โอ้คุณทำไมไง
เบิดแท็กแล้วบ่
เบิดพอดี กันยาวหัน ห้าสามห้าสี่สามเดือน
คนละทางใคร
โอ้หลายแถวว่าพี่น้องผมก็สวรรค์ดกแถวว่าครับ คุณนะ โอ้แต่ละแถวเลยพี่น้องเอ้ย
ต้นหอมนี่มีกินมา
โอ้
ใบกระเทียมเหมือนผมปลูกคักปลูกแน่เด้
สวรรค์สวรรค์อยู่
ว่าไปนี่
อยู่ทางนี้บ่อื่นอยู่กินได้ครับเนี่ย
พริกนี่
มาทางผมอยู่นี่
มะฮุงมะนาวครับพริกสดกับพริกกระเทียมหัวหอมไปเนี่ย
อืม คุณนะพี่น้อง โอ้ เอาไว้ตามแก้วครับผม
ที่เราพี่บอกแค่จบ
เผ็ดยังคักได้ครับเนี่ยผมว่าบ่เผ็ดเผ็ดยังแห้งได้พริกหยวกกันเลย
ที่ไปหนาสวน
ครับ
เก็บคำค้าอยู่เดี๋ยวนี้เมื่อยเก็บขิ้งตอกละ
คนไทยเขาก็ มาหาอยู่หากินเนี่ยเสื้อครับผม
ว่าตอกหลัก
มายามพี่น้อง
ตอบเพื่อตอบผู้เดียวครับ
ตอกหลังมุนอยู่หันฟันต้นว่าหัน
พี่น้องก็ หาของให้ครับผม
เพื่อนนี่
นะครับ
กูมาหาลูกน้องไม่เห็นน้อย
แต่ละร่องแต่ละแถวพี่น้องเออพูดนะ
แล้วตอบแล้วตอบมือ
ส่วนพูดนะครับสามแถวได้ไหม
มาเบิ่งว่างานนั่นมาไปสิมาเฮ็ดซอยว่าอยู่ตัวบ่อึด
อืม สามแถว
เอากระโปรงทั้งหลังนี่เด้แต่ละมือ
โอ้นะครับ
เอาจะเฮ็ด
เฝ้าหน้างานนั่นน่ะ
หัวหน้ามันก็ใจดีให้โอ้ได้บักหลายเลยวะอ่า
เอาเดี๋ยวพริกกัน เมาเอารวด เมาเอาเป็นมือรวดเอามาจิ้มไว้จัง
โอเค
เออ
หัว
โอ้ไปหาพี่น้องเพื่อนพี่น้องเขาใจดีเนาะ
ไปก็เลยมันซุกแล้วผมมัน
แมน
มัน
นะครับเพื่อนก็ให้อยู่ให้กิน
สดๆจากสวน
เออ
เกี่ยวเขาหน้าบ้าน
โอ้งามครับงาม
เจ้าเลยเนี่ย
โอ้แจ๋ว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 
โอ้นี่พริกกินเลนแล้วด้วย
โอ้ยังคักเลย
อีกหวาน
อืมพริกหวาน
นะครับผมอยากให้เบิ้งบรรยากาศเลยพี่น้อง นะครับผม ผมมาเล่นพี่น้องเพื่อนปั่นพริกให้กินครับพี่น้องนะครับพริกป๊าดพริกหยวกด้วยครับเนี่ย โอ้สวัสดีพี่น้องคุณนะแต่ละร่อง โอ้ดกกระแทว่าครับผมอ้าสวน พี่ตะลูยังไงเลยครับเนี่ย พริกหยวกบ้านเฮาเหรอครับไม่ไปเฮ็ดเจียวครับผม ตำเจียวตำ ตำเจียวไปกินครับพี่น้องคุณนะโอ้งามงามสวัสดีพี่น้อง คุณนะโอ้บริการซิมไปเลยครับว่านเผ็ดวะเนี่ย มันจะกินได้บ้าง อืม
บ่เผ็ด
โอ้ โอ้หลักเผ็ดอยู่พี่น้อง <laughs> บอกว่าอะไร
เผ็ดดีกว่า
เผ็ดเผ็ด
<laughs> โอ้ยว่าบ่เผ็ดแหม
โอ้หวานบ่เผ็ดบ่แม่นเลย
โอ้
โอ้เผ็ดพี่น้องเผ็ด โอ้เผ็ดหลายเผ็ดหลายโอ้บอกพริกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นแถวเลยครับบักเงาเลยนะครับย่างเงาเลยครับพี่น้องพริกหยวกพริกนะแอปเปิลเขาด้วยครับผมผมจะปลูกไว้ขายนะส่งตลาดครับนะครับ โอ้ จังไหนก็ฝากกดติดตามช่อง บ่าวอุดรคนผือด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ